คุณเคยเห็นทะเลทรายน้ำท่วมไหม และมันเกิดขึ้นแล้วที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ที่เป็นข่าวกันมากมายที่เห็นกันชัดๆ คือนครดูไบ หลายกระแสบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการทำฝนเทียมที่มากจนเกินไป แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กำลังมีการประเมินความเสียหาย ซึ่งคาดว่ามากมายมหาศาลมากกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ประเทศไทยเกิดน้ำท่วม สิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลถึงการท่องเที่ยวอย่างหนัก คงไม่มีใครคาดคิดว่าในพื้นที่ที่มีทะเลทรายเป็นส่วนใหญ่จะเกิดน้ำท่วมขนาดนี้ได้ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าทรายดูดซับน้ำได้ขนาดไหน แต่ cloud seeding หรือการทำฝนเทียมไม่ได้มีผลกับวิกฤตครั้งนี้แน่ๆ แต่มันเกิดจากความร้อนที่สะสมมากมาย เกิดฝนหนักที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ถล่มลงมาภายในช่วงเวลาหนึ่งวัน การทำฝนเทียมไม่ว่าจะทำมากขนาดไหน ปล่อยขนาดไหน ไม่สามารถ generate ให้เกิดพายุหรือ storm ได้ จริงๆแล้วเหตุผลมันคือ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อากาศที่ร้อนขึ้นทำให้ความชื้นมีมากขึ้นตามไปด้วย คุณรู้ใช่ไหม Dubai International Airport หรือสนามบินในนครดูไบเป็น busiest airport สำหรับ international travel flight หรือเครื่องบินหลายๆลำจำต้องบินวนอยู่เป็นช่วงเวลาหลายชั่วโมงก่อนที่จะสามารถ landing ได้ นักท่องเที่ยวมากมายติดอยู่ในนครดูไบไม่สามารถเดินทางออกหรือเข้าได้ ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ดูครับ ฝนที่ตกในนครดูไบในแต่ละปีนั้นมีปริมาณอยู่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น ทั้งปีนะ แต่ประเทศไทยมีฝนตกเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตร ลองคิดดูครับ ฝนที่ตกทั้งปีถูกถล่มลงมาครั้งเดียวในวันเดียว จึงเกิดสถานการณ์ที่รับมือไม่ไหว แต่เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดไอเดียที่บรรเจิด และเอาวิกฤตให้เป็นโอกาส ผู้บริหารนครดูไบอาจจะเริ่มคิดว่าดูไบอาจจะต้องมีเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำและเพื่อลดการทำ cloud seeding หรือฝนเทียม นครดูไบในหน้าร้อน อุณหภูมิจะขึ้นไปถึงประมาณ ห้าสิบ องศา และการทำฝนเทียมก็จะทำให้รู้สึกว่าอากาศร้อนน้อยลง นั่นไม่ได้หมายความว่าความร้อนหายไปไหน แล้วมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ปัญหามันถูกซ่อนไว้ก็ได้ อยากจะบอกเพิ่มเติมว่าปัจจุบันกรุงเทพมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสอง องศาแล้ว ที่ถูกวัดจาก humidity กระแสลมและปัจจัยอื่นๆ อีกหลายปัจจัย มันบอกว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบสอง องศาแล้ว ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับ ทำตัวเองให้เย็นๆ ให้ร่มๆ ที่สำคัญคือใจเย็นๆ ครับ อย่างไรก็ตามเราทุกคนล้วนเป็นประชากรของโลก และเมื่อเพื่อนร่วมโลกของเราประสบปัญหา ได้รับความเดือดร้อน เราทุกคนก็จะส่งกำลังใจให้ แม้วันนี้ฝนจะไม่ตกแล้ว แต่นครดูไบก็กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู ขอให้ทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ และช่วยกันกลับมาคิดกลับมาตระหนักถึงภาวะโลกร้อน และพวกเราล้วนเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งไม่อาจท้าทายธรรมชาติได้ แล้วในเมื่อเรารู้ว่าเราไม่สามารถท้าทายธรรมชาติได้ เราก็ควรเป็นมิตรกับธรรมชาติใช่หรือไม่ And that's one minute with Ram. See you next time.